สวัสดีครับ ผม Top Airsoft ครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สนาม Shark Alpha ปืนที่ผมใช้ในวันนี้คือปืน วี เอส อาร์ สิบ ที่ใช้ระบบ เอช พี เอ
ไม่ผมปรับมันจริงๆมันไม่ใช่หมุนตัวนี้ปล่อยแก๊สเฉยๆ ถ้าจะปรับความแรงผมต้องใช้หกเหลี่ยม
ยิงยิงให้ดู regulate มันมันนิ่งมากไหมพี่
ยิงยิงนะ
เสียงมันยังไง โอ้โหใครจะไปรู้ว่าอยู่ตรงไหน
ผมค่อยๆย่องเข้าไปซุ่มแบบเงียบๆค่อยๆเดิน ค่อยๆขึ้นมาทาบเล็ง ช้าๆ เรียบร้อย อยู่ตรงนี้ไม่เห็นใครเลย เปลี่ยนตำแหน่งดีกว่า
โอ้โดนโดนโดน
ปะโถเอ้ย โดนยิงจากในพุ่มไม้ คานมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้ตัวเลย ยังไม่พันโผล่เลยกระสุนก็มาแล้วแม่งเอ้ย ผมชอบปืนสไนเปอร์ระบบ เอช พี เอ อย่างหนึ่ง คือเวลายิงพลาดมันสามารถยิงต่อเนื่องได้เลย มันชักง่ายกว่าระบบสปริง ปะโถเอ้ย พลาด ลูกเฉียดหัวไปนิดเดียวเอง
โดนนะครับสีเขียวโดนสีเขียวโดน
ปะโถเอ้ย โดนปืน อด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 
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลาแล้วครับ จบเกม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ